สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel Red Devil ครับ Red Devil Red Devil Red Devil โอ้โห น่าเสียดายมากเพื่อนๆพี่ๆ ปีศาจแดงทำได้แค่เสมอกับเวสต์แฮมครับเพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห เกมนี้ปีศาจแดงเปิดบ้านรับมือเวสต์แฮมนะครับ ขุนคอนนะเพื่อนๆพี่ๆ เปิดฉากมาปีศาจแดงก็เออเล่นกันดีนะเพื่อนๆพี่ๆ เกมนี้นะครับ บุกกันมันเลยครับ อยากได้สามแต้มให้ได้เพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห มากันครบเลยครับ เอมโบโมกุนย่า เอยเมเอ่อเซอร์ซีเอยอะไรเอยนะครับอามัดเดียโลบูโน โอ้โห ครึ่งแรกก็มีจังหวะยิงหลาย ๆ จังหวะเพื่อนๆพี่ๆ มีจังหวะยิงเฉียวไปเฉียวมาเฉียวไปเฉียวมา มีจังหวะทั้งเซอร์ซียิงบรูโน่ยิงคาซิเมโลยิงอะไรยิง โอ้โห แต่ไม่เป็นประตูครับ เวสต์แฮมก็มีตัวจี๊ดจี๊ดอยู่ สองสาม ตัว โบเว่นเอยอะไรเอยซูเชกก็ตัวโหม่งดีๆนะครับ เวสต์แฮมเขาก็โต้มา แต่ละจังหวะก็น่ากลัวนะครับ วาบิซาก้าครับ ตัวเก่าของเราเพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห จอมสไลด์ครับ สกัดบอลได้ดีมากๆ เพื่อนๆพี่ๆ วาบิซาก้านะครับ โอ้โห เก็บบอลสสไลด์บอลสกัดบอลหน้าปากประตูของเวสต์แฮมได้เกือบทุกลูกเพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับวาบิซาก้าเด็กเก่าของเรานะครับเขาจอมสกัดอยู่แล้วนะเพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห แล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกทำอะไรกันไม่ได้ เปิดฉากมาครึ่งหลังเพื่อนๆพี่ๆ ปีศาจแดงก็เกมก็เร็วขึ้นนะครับ ครึ่งแรกนี้เกมจะหนืดหนืดช้าๆหน่อยนะเพื่อนๆพี่ๆ แต่เปิดฉากมาครึ่งหลัง เกมเร็วขึ้นเห็นเห็นเลยครับ เห็นเห็นทันตาเลยครับ เกมก็เร็วขึ้นนะครับ โอ้โห ต่อบอลสวยๆ บอลทะลุทะลวงตามช่อง บอลซ้ายบอลขวา ปีศาจแดงครึ่งหลัง pressing pressing เร็วขึ้นอะไรเร็วขึ้นนะเพื่อนๆพี่ๆ แล้วก็มีจังหวะนาทีที่ประมาณ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ครับ มีจังหวะที่ปีศาจแดงบุกขึ้นมานะเพื่อนๆพี่ๆ บุกขึ้นมากันเกือบทุกคนนะครับ คาซิเมโลเอยบูโน่เอยต่อบอลกันสวยๆกลางสนาม คาเซเมโลบูโน่มาซาลาอุยเอยลุกชอก็เติมมาสวยๆ เติมซ้าย เติมขวามาซาลาอุยนะครับ ดาลงดาโล แล้วมีอยู่มีอยู่จังหวะหนึ่งครับ ลูกขุกขิกหน้าประตูคาเซเมโลยิง ยิงไปโดนผู้เล่นเวสต์แฮมบอลมาเข้าเท้าของดาโลเพื่อนๆพี่ๆลูกโล่แล้วครับ บอลกระเด็นมาเข้าเท้าลูกโล่ลูกโล่ยิงเข้าไปอย่างสวยงามเพื่อนๆพี่ๆค่ะ ดาโลยิงเข้าไปอย่างสวยงามครับนาทีที่ประมาณเกือบหกสิบครับโอ้โหมาปีศาจแดงนำหนึ่งศูนย์เพื่อนๆพี่ๆนำหนึ่งศูนย์หลังจากนั้นเวสต์แฮมอยู่ไม่ได้ครับเวสต์แฮมโหมบุกกันนำเพื่อนๆพี่ๆเวสต์แฮมก็โหมเลยนะครับเพราะว่าโดนนำไปแล้วหนึ่งศูนย์เกมเวสต์แฮมก็เร็วขึ้นเกมต่อบอลกันสวยๆทะลุทะลวงตามช่องสวยๆชาร์ลอตโบเว่นเอยอะไรเอยเขาไม่มีปาเกต้านะครับนัดนี้ติดโทษแบนนัดที่แล้วนะเพื่อนๆพี่ๆเขาขาดอาวุธสำคัญไปนะครับมาเกต้าไม่ได้ลงนะครับโอ้โหแต่มีจอร์ลอตโบเว่นโอ้โหทำให้กองหลังเราปั่นป่วนเลยนะเพื่อนๆพี่ๆแล้วนาทีที่ประมาณหกสิบกว่าๆเกือบเจ็ดสิบครับโอ้โห เวสต์แฮมก็มาได้ประตูตีเสมอจนได้เพื่อนๆพี่ๆจากลูกเขี่ยกันไปเขี่ยกันมาคุกคิกเวสต์แฮมยิง สองสาม จังหวะ แล้วลูกก็กระเด็นกระดอนมาซาลาอุย ยิงไปแล้วครั้งหนึ่งมาซาลาอุยสกัดออกมาจากประตู แต่สกัดไปเข้าเท้าผู้เล่นเวสต์แฮมยิงเข้าไปอย่างสวยงามเพื่อนๆพี่ๆโอ้โหเราเอาไม่อยู่ครับเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งเพื่อนๆพี่ๆหนึ่งประตูต่อหนึ่งจนได้ครับเสมอจนได้โอ้โหปีศาจแดงทำไม่ได้อีกแล้วเพื่อนๆพี่ๆโอ้โหอะไรกันนักกันหนาทำไมจะขึ้นที่สี่ที่ห้าทำไมมันยากเย็นเสียเหลือเกินเพื่อนๆพี่ๆปีศาจแดงทำไม่ได้ครับหลังจากนั้นก็โหมบุกนะครับโหมบุกเหลืออีกไม่กี่นาทีสิบกว่านาทีท้ายปีศาจแดงก็โหมบุกมีจังหวะส่งแล้วปีศาจแดงก็เปลี่ยนตัวสำรองลงมาเอ่ยเมาส์ลงมาเอ่ยมาติเนสลงมาเอ่ยอูกาเต้ลงมาดอกูลงมาลงมาเติมซ้ายเติมขวาเติมพลังหน่อยวิ่งหน่อยเพื่อนๆพี่ๆแล้วมาติเนสลงมานี้โอ้โหส่งบอลสวยๆเปิดบอลสวยๆหลังลายส่งให้บูโน่ยิงเอ่ยอามัดยิงเอมโบโมโอ้โหบูโน่มีจังหวะสวยๆสองสามจังหวะครับแต่ว่าไม่เป็นประตูเพื่อนๆพี่ๆโอ้โหบูโน่ใจร้อนไปหน่อยนะครับยิงแรงไปหน่อยไม่เป็นประตูมาติเนสลงมานี่เปิดบอลสวยๆเปิดบอลได้ดีมากๆนะครับเปิดบอลได้แม่นมากๆเพื่อนๆพี่ๆโอ้โหน่าเสียดายมากเกมนี้ปีศาจแดงทำไม่ได้ครับเก็บได้แค่หนึ่งแต้มเพื่อนๆพี่ๆก็ขึ้นไปเป็นยี่สิบสองแต้มนะครับขึ้นไปเป็นยี่สิบสองแต้มโอ้โหน่าเสียดายมากๆเพื่อนๆพี่ๆก็ไม่เป็นไรนัดหน้าถ้าจำไม่ผิดเราน่าจะเจอวูฟนะเพื่อนๆพี่ๆวูฟแฮมตันซึ่งอยู่บ๊วยของตารางนะครับต้องเอาชนะวูฟให้ได้เพื่อนๆพี่ๆนัดหน้าน่าจะเป็นวันที่แปดนะครับน่าจะเป็นวันที่แปดนะครับเราจะเจอวูฟแฮมตันเราต้องเก็บสามแต้มให้ได้นัดนั้นเพื่อนๆพี่ๆเพราะว่าตอนนี้วูฟก็อยู่บ๊วยนะครับแต่ว่าทีมบ๊วยนี่ก็คงสู้ขาดใจเพื่อนๆพี่ๆเอาไม่เป็นไรเราไม่เป็นไรเราก็ต้องมาสู้กันต่อไปเรา ดี เอ็น เอ ผีแดงทั้งใจเพื่อนๆพี่ๆ ดี เอ็น เอ ผีแดงทั้งใจ มกรานี้นะครับคิดว่าเราต้องน่าจะเติมกองกลางนะเพื่อนๆพี่ๆในรายชื่อที่ผุดโผล่ขึ้นมาตอนนี้มีหลายคนมากๆนะมีอดัมวอร์ตันเอยเอเรียตเอนเดอร์สันเอยคาร์ลอสบาเลบาเอยคอนเนอร์คาร์เลเกอร์เอยอะไรเอยโอ้โหมีหลายคนเพื่อนๆพี่ๆมีหลายคนนะครับต้องเติมกองกลางกองกลางพลังสูงหน่อยเพื่อนๆพี่ๆเพราะแคเซมิโร่กับบรูโน่เราก็เริ่มโรยลาเพื่อนๆพี่ๆช้ากว่าทีมอื่นหลายๆจังหวะนะครับเราก็ต้องเติมกองกลางกันนิดนึงอ่ะไม่เป็นไรเรา ดี เอ็น เอ ผีแดงทั้งใจเราก็ต้องมาเชียร์กันต่อไปเพื่อนๆพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย Subscribe ด้วยเด็กผี